นุ่นหนึ่ง ของแนวหน้า เพราะ เราผู้กล้า คนเก่ง ผมคอยกำชับ กระฉับกระเฉง ให้มาคมเอง โดนหัน
ประเทศคือบ้านทหารคือรั้ว ผมยอมเอาตัวสู้ตาย ไม่ว่าศึกเสือ เหนือใต้ ผมนี้จะไม่ ข้ามคัน
ผมลูกผู้ชาย ที่รักชาติขอสร้างประวัติเอาไว้ ขอยอมตัวสู้ตาย เมื่อชาติมีภัยมาผ่าน
ฝากตัวไว้ ถวายชีวิต ปกป้องประชิด ราชัน
ทหารเต็มเลย
ทหารจิ๋วเสียงแจ๋ว กูเกิลมาแล้วแม่จ๋า รับราชการมาเป็นทหารกล้า กูเกิลออกมาแต่ละคำ ผมเป็นทหารรุ่นเล็ก คณะพระเอกศรราม
ถึงผมเป็นเด็กรุ่นหลัง ที่ก้าวตามอย่างผู้ใหญ่ ทุกอย่างก้าวเรายังไกล จะเดินด้วยใจ มุ่งมั่น พอเติบใหญ่ คงได้อยู่รับใช้เชิดชู ราชัน
ไอ้นี่มีเป้าหมาย
ใครให้ รางวัล คืนนี้ ขอให้เป็นเศรษฐีทุกคน ให้ร่ำรวยมากล้นกันทุกๆคนนะท่าน ให้ท่านมีลาภและจงเจริญรวยทั้งเงินทั้งทอง
รับรองรวยแน่ ใครให้รางวัลคืนนี้
เอคนก็ ชอบ
เออ
ขอ ขอบคุณนะครับ ขาดแคลนแฟนครับขอบคุณต้อนรับจากแรงตลอดเวลามาการุณผมขอขอบคุณมาลัย
โอ้โห
ฟังชัดแน่นอนฮะตอนลงสุดท้าย
เอาเติ้ลด้วย เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
แล้วผู้ใหญ่วันหน้าล่ะ
ครับพอดาน
คือคนชราในวันต่อไป
โอ้ ไอ้พวกนี้
พัฒนาฝีไม้ในมือเขาไว้
ครับพี่
เพราะเมืองด่าน เราเป็นผู้ดูแล คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า จนกว่าจะได้รับจากอนุญาตจากองค์พระมหากษัตริย์ ฉะนั้นแล้ว เวลาอยู่นี้ก็มันฝึกซ้อมฝีมือกันเข้าไว้ก็แล้วกันน้องๆ
ครับนายด่านผมก็เฝ้า
รับรองเนี่ยเดี๋ยวสอนทุกวัน
ซ้อมอยู่ทุกวัน
เรื่องฝีมือเพลงดาบเพลง
ทุกคนอยู่ในความสงบหากใครรักตัวกลัวตายหลีกทางพวกกูไป
หากไม่มาเป็นของท่านจะผ่านมาด่ากันไปแล้วก็ ทำดาบพวกกูก่อนก็แล้วกัน
เข้ามา
สู้มัน
อย่างนี้เว้ย